เก็บบรรยากาศท้องฟ้าจังหวัดจันทบุรีตอนบ่าย 2 โมงนะคะ เอาบรรยากาศท้องฟ้าจังหวัดจันทบุรี อยู่ที่ถนนสุขุมวิท ตรงไปก็กรุงเทพมหานครนะคะ คลิปนี้ก็จะเลี้ยวกลับบ้านเลี้ยวหัวกลับบ้าน
เห็นอะไรโตๆ
นี่
เฮ้ยป่านี่หายไปไหนแล้ว
ถางไปเรียบร้อยสงสัยจะทำบ้านอีกแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วป่าที่เราหาเห็ดล่ะ
ยังอยู่นู่นป่าหาเห็ดอยู่นู่น อันนี้สุสานคนจีนนะนี่
สุสานคนไทย
เก็บบรรยากาศวิ่งกลับบ้านตอนฝนปล่อยๆ ป้ายตาดก็หาย
อ๋อ
เก็บบรรยากาศ
ในนี้แกซื้อบ้านหลังนึง
บรรยากาศความสวยงามตอนฝนปล่อยๆกำลังมา เอาบรรยากาศด้านหน้าสี่แยกแสลง
จะดูก็ลงไปดูเลยนะ รีบดูรีบกลับ จะจอด
เธอไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะจ๊ะฉันอัดคลิปอยู่นะคะ
แม่ มันไม่อ้อลงไป
ไม่ต้องค่ะสี่แยกแสลงนะคะ
เฮ้ยเขากั้นอะไรวะ เขากั้นอะไรวะนั่นน่ะ อ๋อมีผนังด้านหลัง
อันนี้คือบรรยากาศสี่แยกแสลงนะคะ เอาคลิปยาวนะคะ ฉันยิ่งไม่มีคลิปลงอยู่ฉันก็ต่อคลิปไม่เป็นด้วยนะคะอย่าเอาเรื่องอื่นมาพูดในคลิปฉัน
เคยขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตรงไปก็ไปตราดนะคะส่วนทางนี้ก็ไปเขาคิชกูฏ เขาคิชกูฏเขาคิชกูฏทางนี้
เขาคิดจะ
เขาคิชกูฏไปทางนี้นะคะ หันมาทางนี้ต่อเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองจันทบุรีค่ะถนนหลังค่ายค่ะ ไปทางไหนก็จะเอาคลิปแถวๆนั้นแหละให้เพื่อนๆรับชมนะคะ มาเที่ยวเมืองจันทร์ด้วยกันนะถ้าใครเพื่อนคนไหนไม่เคยมาเที่ยวก็มาเที่ยวในคลิปนี้ได้เลย ตอนนี้ก็ติดไฟแดงไปพร้อมๆกันคลิปนี้จะเอาไปถึงบ้านเลย ไฟเขียวแล้วไปกันเลย ถนนหลังค่าย ร้านกระจกอลูมิเนียมส่วนทางนี้ก็จะเป็นโรงทุเรียนเดี๋ยวจะมากั้นห้องกระจกนะคะ
ต่อที่
โน่นกำลังทำฝ้ากันอยู่
ป้าใส่ทอง
เอาคลิปยาวๆ มีวิวภูเขาอยู่ข้างหน้าให้เพื่อนๆรับชมด้วยแต่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะมีหมอกเยอะ คลองแม่น้ำจันทบุรี ไปเลยโอ้ วิวภูเขา สวนมังคุด โรงทุเรียน โรงทุเรียนว่างเปล่า ตรงไปกรุงเทพเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองจันทบุรีเหมือนเดิม
ทำได้วันไหนอ่ะ
อยู่กับสวนมังคุด
ทำได้ตั้งนาน
นี่ก็สวนมังคุดนะคะก็มีเงาะสมด้วยมีทุเรียนสมด้วย
สารพัดสวน
ทางนี้ก็มังคุดล้วนๆฝั่งนี้มังคุดล้วนๆ
ต้นอะไร
ฝั่งนี้ก็มังคุดล้วนๆเลย หลุดโค้งสไลด์โค้ง หลุดโค้งสไลด์โค้ง ข่าวดังทั่วโลกคลิปปัง เดี๋ยวพาลงข้างทางแล้วคลิปจะปังเลยนะพี่เนี่ย100 วิวขึ้นมาเลย100 ล้านวิวเลย นี่ก็สวนทุเรียนนะคะ วิวบรรยากาศแถวบ้านเหมือนเดิม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่นะคะ